เริ่มงานเริ่มงานทำงานทำงาน มากินสปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนซ่าก่อน
มาดามเรียกสปอนเซอร์แล้ว
เออ มากินก่อน
ครับ
ทำงานรับจ้างหมดมือ
แมนแมนแมน
เราจะนั่งอยากนั่งก็ไม่ได้ถ้าหากว่าอันนี้เราก็ยังยกอันนั้นมานั่งนี่ได้ได้นะน้องแก่น่ะ
แม่นแม่น
อ่ามากินสปอนเซอร์กัน
อันนี้ก็เที่ยวไว้เฮ็ดยังนี่ไว้เฮ็ดม่วง
มาดามเอาเครื่องดื่ม
เมื่อวานนี้ได้ เมื่อวานนี้ได้อยู่สามเหรียญ
นี่แล้วเราก็พากันยกเตียงตัวนี้มานั่งนี่ได้
มาได้สบาย
มันพอ
ลมเย็นดี
ใช้มีดเมื่อกี้อยู่ใช้นี่เอามาซับนี่เอาไว้เฮ็ดยังนี่
เออดันดันแต่ว่าสปอนเซอร์
เอาไว้เฮ็ดมูนบ่
นี่เลย
แต่ละมีดเก่าเมื่อกี้นี่
เอาให้
ขอบคุณมาดามมากๆเลยนะ
มีสปอนเซอร์แล้วก็นี่
มาดามเอาเครื่องดื่มมาฝากทุกท่าน
นะน้อง นี่ซับออกแล้วเราก็ยกเตียงมานั่งนี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะเอายังไม่ไงบ้านนั่น
คนบ้าเหรอ
เออ
คนว่า
คนบ้าเอาอะไรก็ได้
มาดามเอาเครื่องดื่มมาฝาก
เออ
อะไรก็ได้
ยายน้องมันมีน้ำตาลสดกับ
ขอบคุณ ขอบคุณมาดามและให้ยอดวิวปังๆนะคะ
ค่ะ เมื่อวานได้สามเหรียญซื้อหมดแล้ว
มาดามจะกินอะไรมาดามน่ะ
เออสามเรียกเอา
ไงเนี่ย
เมื่อวานได้สามเหรียญ
สามเหรียญสาม
มาดาม
นู่น
เหรียญตีเป็นเงินไทย
เก้าสิบบาทเนาะ
อ่านั่นแหละเก้าสิบบาท
เจ้าจะหู้อยู่ว่าคอยได้จากเหรียญ
เมื่อวานมาดามได้เงินเดือนจาก
ฮะ
YouTube เก้าสิบบาท
มาดามจะหู้อยู่ว่าคอยได้จากบาท
จ้า
ศูนย์จุดเจ็ดแปด
โอ้
ได้จะบาท
เออใครได้สปอนเซอร์
ก็ไม่ได้สิศูนย์เนาะ
นี่ไง ได้สามเหรียญก็ซื้อนี่
เออ
แม่นบอก
อยู่กี่บาทเหรอ
เอาแล้วหนูจะเอาอะไร
ห้าสิบหกสิบ ประมาณหกสิบเกือบเจ็ดสิบบาทเนาะเพราะว่ามันขวดเท่าไหร่เหรอสิบสองเหรอสิบสามบาทเหรอ
ระวังขาเลย
ขอบคุณมาดา
มาดามใจดี
ประมาณ
มมากเลยนะ
เมื่อวานมาดามเลี้ยงสปอนเซอร์วันนี้ก็ส
นั้นแหละ
เมื่อวานก็เลี้ยง
ปอนเซอร์
ก็สรุปแล้วเราเนี่ยไงเงิน
นี่ก็เลี้ยง
ได้ ได้กิน
เอาเอากุดกุดลง
<laughs> นี่แหละเงิน YouTube ค่ะ
เงินยูทูบ
แพงนะไม่ใช่แพงนะ
มื่อนี้นะเออ
วันละหกสิบบาทนะ
กินเลยกินเลย
ขอบคุณมาดาม
กินให้แซ่บๆเติมพลังก่อน
แมนบันนี้เฮาก็เอาเตียง
อ่ะดันต่อได้เป็นไร
มานี่เอาไว้นั่ง บัดยามเฮาสิกินข้าวนะ
เอาเตาไปเดือเตา
สามเหรียญก็มีความหมายนะจ๊ะ ไม่ใช่ถุงไว้ก่อน
ศูนย์จุดเจ็ดแปดก็ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ดูคลิปดูโฆษณาให้นะคะ
เอาศูนย์จุดเจ็ดแปดนะ เออขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ก็ สะสมวันละ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด กับมันสิได้เองละหนึ่ง
หนึ่งเหรียญ
เออ
หนึ่งเหรียญ
สองวันไงมาดามสองวันต่อ
สองวัน
นู่นอะ เพราะว่าต้นปีมันเป็นแบบนี้แหละ
เป็นเรื่องปกติ
สวัสดีทุกท่านเราก็จะมาดันดินต่อ
เออดัน
ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของรถไถน้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
เอารถไถน้อยมาใช้งาน
รถไถใหญ่มันเข้ามาก็ได้
เนาะ
เนี่ยดีกว่าปาดอยู่ได้เนาะ
อันนี้เหรอที่เตียงที่พวกเจ้ายกเมื่อวานอะ
แมน
เออครับเราพอดี
ไม่ใช่เตียดิก่อนเตียดิค่อยคว่ำลงเอาไว้ตะกูกินข้าวไง
เออความลง ไว้ตะกูกินข้าว
มันจะน้อย
พอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเมื่อกี้
ไม่ใช่ตอนบ่ายตอนเที่ยงนู้น
บ้า อ้าว เราเฮ็ดหยังบ้านี่
ช่วยกันแพ็คนั่ง นี่ไหมเหมือนไม่นี่มันเสิร์ฟนี่
มันซอกใช่ไหม มันซอกมาก
แล้วก็
โอ้ ที่นอนตะวุฒเมื่อคืนสบายดีพี่แห้ง หรือไปหมดตะวุฒไปนอนบ้านคุณเหรอเมื่อคืนเนี่ย เราจะสัมภาษณ์ตะวุฒ ตะวุฒซักผ้าเรียบร้อยเอาแกนอนนี่เหรอไหนอะ
จะไปนอนนู่นเหรอ
น่าจะไปนอนโน่นนะเพราะว่าแกบอกจะไปนอนโน่นเมื่อคืนนี่ เออ บ่มีเสื้อผ้าก็บ่มีหมอนผ้าห่มแกก็ไปนอนโน่นแหละ ไปถามตู้ก่อนตะวุฒ เมื่อคืนเจ้านอนใส นอนเฮือนคุณบ่ นอนนี่เหรอเออ
ไอ้นมไม่ได้ที่เปิดได้เหรอ
คนนอนนี่
นะ
นี่ที่นอนตาวุฒเมื่อคืนนี่ โอ้ถ้าเป็นห้องนอนอยู่นี่เลยนี่ นะ ถ้าเป็นเราเราจะทำทำห้องนอนตรงนี้เลย ตาวุฒ ถ้าเป็นหนูหนูเฮ็ดที่นอนตรงนี้เลยนี่คักเอานี่ ที่นอนตรงนี้นี่ เออ ถ้าเรากั้นแบบว่าถ้าเรากั้นอะไรดีๆนี่เป็นที่นอนได้เลยนะมันสูงน้ำอยู่นี่นะ นะเออ ทำต่อไปเก็บกวาดนั่นนี่โน่น มันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำมากแล้วนะคะ พอเมื่อวานก็ช่วยกันเก็บกวาดจนสิเบิดแล้ว
ไม่ใช่มาดามเดี๋ยวเราก็ช่วยเกลี่ยไงเพราะว่ารถเขาไม่ได้เกลี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เข้าทุกซอกทุกมุมหรอก
นะ เออ นั่นแหละรอเกียร์แสนรอเกียร์
เราก็ช่วยกันเก็บมานี่เห็นไหมนี่มันซอกนี่ คิดว่าพวกหนูก็เก็บอยู่นี่นะมันซอกมากเลย
เออ มันซอกมาก ซอกก็คือรกนะคะ บ่าวโอ้ย เมื่อวานนี่โดนเสี้ยนตำนี่ เนี่ยยังไม่ได้ออกเลยนะคะนี่ มันเนี่ยยังไม่ออกเลย เสี้ยนตำคอย เจ็บอยู่แต่ว่าทนได้ไม่เป็นไร เจ็บเจ็บ ไม่มีที่เปิด แต่วุฒก็จะเปิดให้ยายนง โอ้ เซียนมาก่อน อ้าว ดันดันดัน โอ้โอ้
มันก็มีน้ำใจแล้วไปเนี่ยหนู
ไปยัง เซียนเปิดขวดมาก่อนเออตบ ตาระวังเด้ อย่างล่มเด้อ
เออนั่งอะไรตานั่งนั่งอะไร เปิดดู น้าน้องเจ้าได้กินแล้วบอกก็ได้เปิดให้เจ้า
ตะบด
เรายังเปิด
ลาเซียน โอ้ยแล้วก็สุดมาก่อน มาพี่มาพี่ไป โอ้ยหาเห็ดไปทั่วแขวเสีย โอ้ย น่ากลัวเด้อ ฟันนี่เป็นอะไรที่สมควรรักษามากนะเพราะว่าเวลามันเป็น
มันทำมาแล้ว
มันเป็นอะไรขึ้นมามันแพงนะแล้วก็โอ้ยไม่เอาอะอันนี้เป็นคนที่รักษาฟันดีนะคะ โดนสอนมาดีมากเลยเรื่องฟันนี่ ทำซี่หนึ่งเป็นหมื่นนะเสียดายเงินนะคะ ถ้าเกิดใส่ฟันปลอมที่มันอะไรนั่นนะเป็นแสนๆนะคะ เป็นแสนๆนะคะทุกคนบ่แม่นถึกๆเด้อแขวนะผู้ใดมีแขวดีๆรักษาไว้เด้อค่ะอย่าไปหากัดนั่นกัดนี่มันจะทำให้ฟันกร่อนนะ แต่แรงพวกเอาดีพี่น้องก็เป๊ะเลยเด้
จะชอบเธอจะไงวะ
เออเวลากัดนั่นกัดนี่แต่แกเนี่ยเสียดายฟัน ทำมานิดเดียวอ่ะ มันแพง เออเออดันดัน
ฮะ นู้เลยช่วยหนูรถเลย
เออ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 ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องอยู่ เออ เอาขยันเข้าไว้ ขยันขยัน ขยันเข้าไว้ ช่วยกันเอาไว้ ประนงได้ไหม ต้องใช้ นี่งัดอย่างเดียวอย่าใช้มือนะเพราะว่าถ้าบาดเจ็บมา ไม่คุ้ม
เนี่ย
กระโดดกี่แนบ
เราก็มีที่มันจะตีน
ฝังลึกฝังลึกมากเลย ให้ประดงลงมือก่อน ได้ไหมไม่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ